More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาร่วม แชร์ประสบการณ์ความสวยความปังด้วยกัน
ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากที่หลิงออมมาร่วมงาน Revive นะคะที่สยามค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แฟนๆความต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิม
แฟนๆก็ต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
ห้างแตกเหมือนเด
เหมือนิเดิมค่ะ
ม เสียงกรี๊ดก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อย่างผลงานล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับความ feedback
Feedback เหรอคะ feedback คือดีมาก
feedback ดีมากแล้วก็
ตั้งแต่ EP 1เลย
ใช่คือมียอด X อะค่ะ ยอดทวิตเนี่ย
อืม
ประมาณ1 ล้านกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ EP แรกเลย แล้วก็ นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ก็จะมีแบบแบ่งเป็นสองทีมเนาะมีทีมพี่หมอกับทีมน้องแม่พี่หมอกับแม่น้องเอิญอย่างเงี้ยก็ตลกดีค่ะไปอ่านแฟนๆเขาเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือ EP 1ที่ออกไปมัน
ใช่
feedback มันดีมากเราหายเหนื่อยหรือว่าอะไร
หายเหนื่อยไหมใช่ไหมหายเหนื่อยค่ะเพราะว่าเวลาถ่ายทำเราก็เร่งรีบเหมือนกันค่ะค่อนข้างที่จะแข่งกับเวลาแล้วก็เราแบบทุ่มเทให้กับบททั้งนักแสดงแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนก็ทุ่มเทให้กับกองนี้ใจซ่อนรักค่ะเพราะฉะนั้นแบบพอเห็นแฟนๆเขาชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ช่วยกันแบบ ดูเยอะขนาดนี้ก็หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจมากๆ
ใช่ค่ะ
EP 2 spoil อะไรยังไงไหม EP 1แบบเออจบไปแล้วนะ
EP 1จบไปแล้ว <laughs> เอ๊ะจบไปแล้วซึ่งมันก็ได้เห็นแบบครั้งแรกของพวกเราเยอะมากแล้ว EP 2ก็จะเริ่มใหม่ที
ใช่เป็นการเริ่มใหม่ของน้องเอิญที่จะแบบเดินหน้าในการง้อพี่หมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
แล้วก็ เราก็โดนปฏิเสธมาอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ก็ต้องดูกันต่อค่ะว่าพี่อ๋อจะใจอ่อนเมื่อไหร่ค่ะ
ค่ะก็จะประมาณนี้ EP 2
ไปลุ้นกันเรื่องราวมันจะแบบ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่า ติ่ง ปึ้ม ตามแบบ
เป็นยังไงบ้าง
อะไร
หนูจำได้ว่าหนูก็ดราม่าทุก EP นะคะ ไม่มี EP ไหนที่ไม่ต้องเตรียมทิชชู่เลยค่ะ ก็เตรียมไว้ก็ดีค่ะยาดมอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้ไม่เสียหาย
ดูสายตาพวกเราไว้ดีๆนะคะแล้วก็ แล้วก็เตรียมยาดม กับทิชชู่เหมือนเดิม
พอกระแสมันมาตอนนี้เรารับมือกับ บ้างความดังอะไรอย่างเงี้ยกระแสคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารับมือกับมันยังไงบ้างครับ
รับมือกับมันยังไงบ้างเหรอสำหรับหลิงก็ยังเป็นหลิงเหมือนเดิมค่ะ ใช่ก็ยังแบบเป็นตัวของตัวเอง ใช่
ใช่เราก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดเป็นในแบบที่พวกเราสบายแล้วก็คนอื่นสบายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆเราว่าเราเป็นตัวเองกันมากนะคะแต่ถ้าเกิดว่าดูในทวิตดูใน X อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่า พวกเราเหมือนเดิมตั้งใจทำงานเหมือนเดิมวินัยทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม มีอย่าง ใช่มีอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือหลิงต้องเต้นเยอะขึ้น ตอนนี้เต้นเก่งขึ้นแล้ว
ใช่ตอนนี้พี่หลิงหลิงเต้นเก่งขึ้นแล้วเพราะว่าเราโดนจับถ่ายเต้นตลอดนะคะเฮ้ยอย่าลืมไป่เต้นกันด้วย
อันเนี้ย ใช ใช่อย่ามา
อย่ามาเล่นกับระบบ Challenge ค่ะ
เล่น ระบบ
แล้วก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราที่ขับร้องโดยพวกเราเอง รวมถึงเพลงของหลิงหลิงฮอง
สุดท้ายฉันก็เจ็บ
ใช
เหมาะกั่บทุก EP เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตามดูทุก
ใช่
EP
ใช่ค่ะ
ประสบความสำเร็จเหรอต้องขอบคุณคือ
แฟนคลับอะเนาะ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่แบบชื่นชมผลงานเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วน ประสบความสำเร็จ <laughs> ก็แค่คิดว่าดีใจมากที่เราทำผลงานออกมาแล้วแฟนๆชื่นชอบแล้วก็ติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คอย support พวกเราเสมอ
ใช่น่ารักน่ารักมาก
สองสาวคะขอย้อนไป moment fan meet ครั้งแรกของเราเลยได้ไหมคะขอย้อนไป moment fan meet ครั้งแรกของเราหน่อยเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างเหรอคะ
มีน้ำตา
เป็นยังไง
มีน้ำตงน้ำตา
คือ มันจะมีโปรเจกต์ที่แฟนคลับเราพวกเราทำให้ค่ะ คือมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่หลิงหลิงอะถามว่าลงมาจากช่องแล้วแบบเฮ้ยนี่แฟนคลับพวกเราหรือเปล่า แล้วก็ใช่จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นไม่คิดว่าคนจะมามารีนนท์เยอะขนาดนั้น แฟนคลับก็เลยทำโปรเจกต์ให้ว่าใช่พวกเราอะคือแฟนคลับ ของออมหลิงออมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ร้องห่มร้องไห้กันไปค่ะตอนนั้น
จริงๆคือน้ำตาแบบมีความสุขมากๆที่แบบ แฟนๆทำให้เราได้ขนาดนี้คือไม่น่าเชื่อหลิงแบบไม่เคยคิดภาพออกมาได้เลยจนกระทั่งเขาแบบทำออกมาแล้วยืนยันว่าเขาเขียนว่าแบบ always by your side แล้วนี่เป็น keyword ที่ทำให้แบบหลิงแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ซึ่งหลิงเป็นคนที่แบบ
ร้อง
ขี้อาย
แบบเขาไม่ค่อยแสดงอารมณ์อะ
ไม่ร้อง ไม่ค่อยแสดงให้ ดูไม่ค่อยมีคนเห็นหลิงแบบว่าน้ำตาไหลนอกจากว่าเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบกลั้นไม่อยู่เหมือนกันต้องขอบคุณแฟนๆที่ทำ moment ดีๆให้กับพวกเรา ค่ะ
แฟนมีตก็ทำให้แบบติดฟินเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ติดอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่2 วันเลยเนาะตอนนั้นน่ะแฟนมีตพวกเราอะ
ไม่ใช่ค้างใช่ไหมเพราะว่า
ไม่ค้าง
ซีรีส์เราไม่ขึ้น Trend
ระบบดีไม่เล่นกับระบบ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค ก็ ดีใจ
ดีใจค่ะดีใจ
ดีใจ จริงๆคือตั้งใจว่าแบบมอบความสุขให้กับแฟนๆที่ติดตามผลงานเรานี่คือเป้าหมายของหลิงออม First Meet เลยที่ตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on
ใช่ค่ะให้ทุกคนได้รู้จักเราก่อนที่แบบซีรีส์จะ
ใช่
on อะไรอย่างงี้
อืมใช่
ตอนนี้ซีรีส์ on แล้วกระแสมันก็ปังอย่างที่แบบคาดหวังไว้แปลว่าแสดงว่าเดี๋ยวจะต้องมี fan meet หลังจากนี้ไหม ต้องมีแบบความสนุกแบบนี้จัดเต็มอีกรอบไหมคะ
อันนี้เหรออันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพี่ดิวเลยผู้ใหญ่ทางช่องเลยค่ะส่วนเราก็ตั้งใจทำงาน
ผู้ใหญ่ ใช่ได้รับหน้าที่อะไรมาแล้วก็ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่างประเทศคู่เรา
มีวางไว้ไหม
จริงๆก็ต้องถามมันต้องถามที่ผู้ใหญ่อะ
อืม
เออต้องถามผู้ใหญ่ดูค่ะแต่จริงๆก็ จะมีหรือไม่มีก็เหมือน
ก็น่า ใช่ใช่แต่ว่าคาดหวังว่ามีเพราะว่าคือตั้งแต่แฟนมีตครั้งแรกอะค่ะแล้วก็มีแฟนๆขึ้นมาบนเวทีพูดคุยกับเราก็จะมีแบบที่เขาตั้งใจบินมาจากต่างประเทศเราก็อยากไปหาเขาบ้างก็อ้อนผู้ใหญ่ไป
ชาวต่างชาติ
ขอไปแฟนมีตต่างประเทศนะคะ ขอไปจีนบ้างฮ่องกงบ้า
ขอไปหาแฟนๆต่างประเทศได้ไหมคะ
ง ใช่ก็ใช่ก็อยากไปหาเขาบ้าง
ประเทศไหนมีไปที่ในใจเราอยากไปที่สุด
อยากไปจีนฮ่องกงค่ะ ส่วนน้องออมล่ะคะ
น้องออมพี่หลิงไปไหนก็ไปด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่า หมายถึงเราไม่เอาจริงๆเราก็ไม่เคยจินตนาการถึงจุดนี้เหมือนกัน แล้วพออยู่เราก็ได้แต่แบบตั้งเป้าไปด้วยกัน แล้วก็แบบพี่หลิงเป็นยังไงออมก็ไปด้วยนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ